สวัสดีจ้า คนสวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีน้องเบสจ้า สวัสดีจ้า
ไม่ได้เจอกันนานเนาะสวยขึ้นนะคะ
สวัสดีน้องเบส
แหมไม่ได้ยินเสียงเลย เสียงกับตัวหน่อยลูก เสียงกับตัวหน่อย อ่ะพี่น้องขยับก่อนเด้อ น้องเบสไม่ได้เจอกันนาน
ไปเรียนในเมืองจ้ะไปเรียนอยู่มหาลัยปีสองแล้วก็เลยบ่ค่อยได้
อ๋อ เหรอ ไม่ได้เจอจ้ะ
มาถ่ายคลิป
เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ลูก ไม่ได้ตามตัวเลขนานแล้ว
ก็
ไม่จะได้ลูก
ช่วงก่อนนั้นก็หายไปเพราะว่าบ่ค่อยได้เล่นนำก็
ค่ะ
ไปเรียนแล้วก็เพิ่งมาจะกลับมาฝันเห็นก็คือก่อนที่จะฝันเห็นก่อนที่จะเข้าก็คือ ฝันเห็นคนเฒ่า ฝันเห็นแต่คนเฒ่ากับแต่คนตายก่อน ก่อนจะมา
อืม
เลขเข้าก็เข้างวดแรกที่เข้ามา ของปีนี้ก็52ที่ของ52ก็ไล่มาจนถึงงวดว่าหัน58ฝันว่าบ้านหลังข้างๆบ้านน้า เขาจัดงานศพบ้านเลขที่58
ค่ะ ค่ะ ล่าสุดเข้า58บ่ลูก
แม่นจ้ะให้แค่ตัวเดียวงวดที่แล้ว
โอ
บอกคนที่เขาเคยติดตามมากอ่ะเขาก็ยังติดตามอยู่
้
ก็ให้แค่ตัวเดียว58ตัวเดียว
สำหรับ FC ที่เคยติดตามบอกตัวเดียวเม็ดเดียวตัวใดก็ลูก
แม่นจ้ะ 58ตัวเดียวงวดที่แล้ว
58นะคะ FC
ฝันว่าคนตายบ้านเลขที่แค่58ตัวเดียวฝันก่อนหวยออกประมาณ2มื้อ
ค่ะ ป๊าดคือฝันแม่นแท้พี่น้อง ฝันแม่น แล้วก็บอกตัวเดียวเม็ดเดียวด้วย
แม่จะบอกแค่ตัวเดียวเพราะว่าที่บอกในกลุ่มไปก็บอกแค่ตัวนี้ตัวเดียวเลย58ตัวเดียว
บอกตัวเดียวเม็ดเดียวก่อน
น้องเบสนี่เข้ามากี่งวดแล้วครับ
ค่ะ
ก็เพราะแม่นที่6 งวดล่ะบ่
เข้ากี่งวดละ 6 งวดติดบ่ลูก
แม่นจ้ะ6งวดแล้วก็ทะเบียนรถที่ว่าทะเบียนรถคนปูมาก็ หลังจากที่งวดนั้นเข้าก็เข้า3เพราะทะเบียนรถมัน356ก็เข้ามาตลอดที่มันออกซ้ำกัน
3663
จ้ะแล้วก็5665 จ้ะ
5665
แล้วก็ไล่มาล่าสุดนี่แหละงวด58
โอ้ ก็มีแต่ความฝันล้วนๆใช่ไหมลูก
แม่นจ้ะส่วนมากเดี๋ยวนี้จะเป็นความฝันแต่ถ้าเป็นเลขธูปส่วนมากที่ให้เลขธูปตอนนี้สิไปทางเพื่อนบ้านแม่นจะให้
เพื่อนบ้านอ๋อ
ก็ให้บ่อย รอบที่แล้วก็แตก3ตัว2รอบ2มื้อจ้ะ
โอ
เพื่อนบ้าน้ จ้ะแล้วก็ทำให้คนก็รู้จักมากขึ้นก็ย้อน 3ตัวนี่แหละจ้ะ
ค่ะ ค่ะ ก็แสดงว่า
เพื่อนบ้านก็แตกหลาย
ฝันแม่นอยู่เนาะ
จ้ะเพื่อนบ้านแล้วก็ก่อนเมื่อวันจันทร์ได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
จุดได้925มันก็ออก92 925
สำหรับเพื่อนบ้านเนาะ
งวดนี้ถามงวดนี้วันที่
อันนี้
1 ตุลาเนี่ย
งวดนี้ก็ฝันแล้วฝันไปประมาณ 4-5 มื้อแล้วฝันว่า เห็นเต่า อยู่บ้านหลังหนึ่งกับหลังถัดไปจากบ้านหลังที่ฝันว่าคนตายงวดที่แล้วเต่าหลายแห้งกันเลยในความฝันอ่ะใช่ฝันซ้อนฝัน ใช่หลานไปเบิ้งบ้านเลขที่เขาให้
ค่ะ ค่ะ
เขาก็บอกว่าบ้านเลขที่ 92นี่ก็เลยบ่เชื่อก็เลยเดินไปเบิ้งเองก็เห็นเป็นบ้านเลขที่92กับมีเตาหลายนี่เขาไปเบิ่งกับเห็นแต่เตาเต็มบ้านเขาเลยบ้านเลขที่92หมู่4ก็เลยให้
ค่ะ
งวดนี้ก็เลยให้429
งวดนี้รัฐบาลไทย
แม่นจ้ะ
รัฐบาลไทยงวดนี้ให้ตัวไหนนะคะน้องเบส
429
429 นะคะ
429
FC ได้ยินบ่พี่น้องชัดบ่นะคะ3 ตัว
แล้วก็ล่างให้
429
72กับ62แต่มัก72หลายกว่าจ้ะ
72 กับ 62
ล่าง 72 กับ 62
แม่นจ้ะ
วงกลม 72
นะคะ
แต่มัก72หลายกว่าถ้าถึงกะ สิมัก2992หลายกว่าจ้ะ
2992ตัวที่ชอบมากเนาะลูกค่ะ
จ้ะแล้วก็ 72
62 62 กับ72
72กับ62ได้มาแบบใดเนาะค่ะ
อันนี้ก็สิเป็นเลขธูปที่ไปขออยู่ กับวัดที่ไปอยู่ในเมืองอ่ะจ้ะวัดที่เคยไปแล้วก็
ค่ะ
62
ที่นี่จุดสองแห่งก็มันมาเลขเดียวกันสองเราก็แบบเราก็เลยมีความมักเพราะว่าเคยก่อนต้นตั้งแต่ต้นงวดเคยฝันเห็นผู้เฒ่าเราอายุ72ปี
ฝันตองวดฝันเห็นผู้เฒ่าบ่
แม่นจ้ะ
เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่จ้ะจังใดคะน้องเบส
เบอร์โทรให้ด้วย
อิหยังนะจ๊ะ
เพิ่นมีชีวิตอยู่บ่
เราเสียแล้วจ้ะเราเสียแล้วก็
ผีผู้เฒ่าซั่นบ่
แม่นช่วงเห็นฝันเห็นแต่ผู้เฒ่าเห็นแต่ผู้ตายตอนนี้ก็เลยแบบ
ค่ะ น่าจะเป็นเลข9บ่
แม่นจ้ะคิดว่าเลขเก้าเลขเก้าแท้ๆล่ะมันมาแท้ๆล่ะงวดนี้เพราะว่าตอนไหนก็เห็นแต่ผู้เฒ่าเห็นแต่คนตาย
อ๋อ
ปากเก้าไม่หอมแก้มบ่
ถ้าว่ามีเก่าให้หอมแก้มบ่เนี่ยหมอรถมาหอม
<laughs>
มีแท้ๆล่ะเก้าเนี่ย
แก้มเด้
มีอีหลีบ่น้องเบส
มีแท้ๆล่ะเก้า
มีแท้บ่
สามตัวบนน้องเบสอะไรนะกับสองตัว
429แล้วก็72กับ62จ้ะ ให้ซ้ำนี่รางวัลนี้
หางเดียวใช่ไหมครับ
แม่นจ้ะ
อ่ะเอาเบอร์โทรน้องเบสบอกเบอร์โทรนั่นแน่
เบอร์โทรกะ0986945878จ้ะ
ช้าๆนิดนึงเดี๋ยวนะ
อีกรอบอีกรอบ
เพราะว่าน้อง
0986945878 เบอร์
694
แล้ว
โทรจ้ะ
งวดที่แล้วได้ตัวไหนครับ
58จ้ะ58ตัวเดียวเลย
ตรงๆเลย
แม่ฝันว่าที่บอกว่าฝันว่าเห็นคนตายบ้านเลขที่58
5878 ค่ะ
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเม็ดเดียวเลยเนาะน้องเบสเนาะ
แม่นจ้ะ
ล่างตรงๆเลย
แม่นจ้ะ 58คนก็ได้ถือหลายอยู่งวดที่แล้วแต่เจ้าของบ่ได้ซื้อเพราะว่าถ้าเกิดว่าให้แล้วจะบ่ซื้อเพราะว่ามัน
ยานบ่ออก
แม่นจะเคยคิดว่าถือมาแต่ใดแล้วว่าถ้าเกิดให้ก็จะบ่ซื้อ
เราจะเป็นผู้ให้อย่างเดียวใช่ไหม
แม่นจ้ะเพราะว่าถ้าให้แล้วซื้อมันก็สิเป็นรายใหม่ก็เลยบ่ซื้อ
ตั้งแต่น้องเบสให้มานี่กี่งวดแล้วครับ
ที่เข้ามาปีนี้ก็บ่แม่นที่6งวด6งวดแล้วจ้ะ
6งวดติด
จ้ะ6งวดแล้ว
งวดนี้เป็นงวดที่เท่าไหร่ครับที่ปล่อยให้พวกพี่ๆนี่
งวดแรกอันนี้ที่ปล่อยให้ทางถ่าย YouTube นี่งวดแรกเพราะว่าอันนั้นก็คือเข้ามาก็คือยังบ่ได้ถ่ายก็คือไปเรียนนำก็เลยบ่ได้มีเวลามาถ่าย
ครับเข้าตั้งแต่ตัวไหนบ้าง
52งวดนั้นฟันได้25แล้วก็กลับกันก็คือ52จ้ะ
52แล้วก็
52แล้วก็
ที่จำได้อะ
อย่าง ก็
ถือไว้ก่อน
ที่เป็นพวก
ถือไว้ก่อนแป๊บ
56แล้วที่มันออก
ล่าสุดเนี่ย
แม่นกับที่มองสลับกันแล้วก็พอออกงวดหนึ่งปุ๊บกับฝันมาเห็นคนเฒ่ามันคือมาเลขตัวเก่า แม่นมันก็ออกตัวเก่าอีหลี
ก็คือน้องเบสเข้ามาแล้ว6งวด และงวดที่7นี่จะมาปล่อยให้ YouTube ถ่าย
แม่นจะอันนี้ก็
ใช่ไหม ที่เข้ามายังไม่เคยได้ถ่าย มางวดนี้เป็นงวดแรกของ YouTube เอาออกช่อง
ค่ะ ค่ะ โอเคนะคะ อันนี้จะ
โชว์เลยครับ
โชว์เลยครับตัวเลข
เป็น งวดที่
น้องเบสคนฝันแม่นนะครับส่วนมากแต่มาจากความฝันอย่างเดียวแมันบอก
7 นะคะ FC
แม่นจากส่วนมาก
น้องเบส
อันนี้เป็นงวดที่7ของน้องเบสเนาะ
แม่นจากงานนี้วันที่7
งวดที่7ของน้องเบสที่ชอบ
นะคะ เป็นตัวเลขของน้องเบสนะคะ
429 เนี่ย
FC
ขอย้ำใหม่ว่าฝันว่ายังไงนะ
ฝันว่าเห็นเต่าอยู่บ้านหลังเนี่ยบ้านหลังที่ทัดกันไปที่ว่าฝันงวด58งวดที่แล้ว
อ๋อ
ก็คือบ้านเลขที่92หมู่4กันเลย แล้วที่นี่มันคิดว่า มันมัก เอาก็เลยเอาซีมาไว้ข้างหน้า
มากมากตัวใดค่ะ
มักแห้งบ่
มากแต่มักแห้งเลยตัวนี้ก็คือบอกไผถามก็คือย้ำให้แต่ตัวนี้ล่ะ
มักแห้ง
ข้างบนมักแห้งตัวนี้
2627นะครับ
อันนี้เป็นเลขถูกจ้ะเลขถูก
อ๋อเป็นตัวทูบ
แม่นจ้ะ
สี่ตัวที่มักแห้งค่ะเนี่ยน้องเบสตัวที่มักแห้งตัวใดจ้ะ
ข้างเทิงกะจะมักเป็น 9229จ้ะข้างล่างก็จะเป็น
ค่ะ
72
อืม
72นี่ก็คือ
มักแห้ง
มักแห้งจ้ะ
ตัวมักแห้ง
มักแห้งมักหลายพี่น้อง
ตัวกลมๆนะครับรักลึก
ตัวที่ชอบแห้งๆได้เนี่ย
รัก ลึกๆรักนานๆนะก็ต้องขอขอบคุณน้องเบสเนาะนะครับ ที่แบ่งปันนะครับ แนวทาง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครั
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องเบสนะคะ น้องเบสคนมีเซนนะคะ FC 42962 และ
เบอร์โทรน้องใครที่จะสนใจติดต่อว่า
72 098 694 5878 นะคะ
น้องรับงานทำงานอะไรน้องเบส
รับงานอะไรคะน้องเบส
ก็ตอนนี้ก็เปิดร้านแล้วในบุรีรัมย์นะจ๊ะร้านชื่อนาคาเนรมิตดอกไม้สดจ้ะ
ค่ะ
รับเป็นงานแต่งงานบวชงานศพกะรับเปิดจ้ะใบสีอย่างกะรับจัดเลย
โชว์
ตามเบอร์โทรนี้เลยเนาะ
ตามเบอร์โทรที่นี่เลย
ตามเบอร์โทรนี้นะคะ FC สำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะใช้บริการนะคะของน้องเบสคนมีเซนส์นะคะ แล้วก็ฝันแม่นด้วยนะคะ ถ้าตัวเลขที่เข้าเนี่ยก็ 6 งวดติดแล้วงวดนี้จะเป็นงวดที่ 7 นะคะ ก็สำหรับงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีเนาะน้องเบสเนาะขอบคุณค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ